สู่วิถีอสุราตอนที่เจ็ดสิบแปดสัญญา หิมะล่องลอยประดุจม่านเงินงดงามปกคลุมแผ่นดินใหญ่ เชื่อมระหว่างฟ้าและดินหลอมรวมอยู่ท่ามกลางกาลเวลาทำให้ผู้คนยากจะลืมเลือนเกล็ดหิมะปลิวไสวตกลงเบื้องหน้าซูหมิง หิมะบนพื้นถูกพัดขึ้นมาเริงระบำกับหิมะที่เพิ่งย่างกราย อีกทั้งยังมีเกล็ดหิมะบางส่วนลอยอยู่หน้าไปหลิง พัดผ่านห้วมตุ้มหูกระดูกทั้งสองข้างก่อนตกลงไปในคอเสื้อหนาของนางแล้วเริ่มละลาย ซูหมิงได้ยินเสียงของนางแผ่วเบาในใจเกิดความอบอุ่นแผ่ขยายไปทั่วตัวกลายเป็นความรู้สึกพิเศษ ความรู้สึกนี้มีชื่อที่ไพเราะนามว่างดงาม ค่ำคืนที่งดงามหิมะที่งดงามคนทั้งสองที่งดงาม ซูหมิงยิ้มอย่างเบิกบานใจยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยความจริงใจของเด็กหนุ่มเขาชะงักฝีเท้ามองไปเหลงเด็กสาวท่ามกลางหิมะ ในยามนี้ราวกับกลายเป็นภาพชั่วนิรันดร์ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของซูหมิง หิมะสีขาวเสื้อสีขาวเด็กสาวงดงามเหมือนดั่งหิมะและยังมีเสียงแผ่วเบาไปหลิงงามนักขนตานางสั่นไหวเล็กน้อยเปื้อนด้วยหิมะบางๆเมื่อซูหมิงเห็นเขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวมาลายหาย บนผืนฟ้าดินแห่งนี้เหลือเพียงเขากับนาง ผ่านไปพักใหญ่ ตอนที่ไปหลิงถูกสายตาของซูหมิงจ้องมองจนแดงเรือเขาใช้มือขวาถอดสร้อยเขี้ยวกระดูกบนคอตัวเองจากนั้นเลือกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดมีขนาดยาวประมาณนิ้วก้อยส่งให้ไปหลิงเขี้ยวกระดูกเป็นสีขาวทั้งชิ้นมีลักษณะเป็นจันเสี้ยวด้านบนสลักตัวอักษรเอาไว้สองตัวนั่นคือชื่อของซูหมิง ภายในราวกับแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายพลังรวดเร็วและดุดัน กระดูกชิ้นนี้ท่านปู่ให้ข้าตอนเข้าร่วมพิธีชี้นำหมานครั้งแรกตอนเจ็ดขวบเป็นของที่ข้าชอบมากที่สุดข้าให้เจ้า ซูหมิงเผยรอยยิ้มในใจตื่นเต้นเล็กน้อยในชนเผ่าการให้ของประเภทนี้มีความหมายพิเศษซ่อนอยู่ ไปหลิงเม้มปากใบหน้าแดงยิ่งกว่าเก่าหัวใจของนางเต้นแรงเช่นเดียวกันเสียงหัวใจของนางทำให้ทุกอย่างรอบตัวมาลายหายเหลือเพียงซูหมิง ผ่านไปพักใหญ่ไปหลิงจึงใช้มืองามรับเขี้ยวกระดูกไปในช่วงที่มือสัมผัสกับเขี้ยวกระดูกนิ้วมือนางสั่นไหวรับเอาไว้อย่างเบามือ ซูหมิงมีใบหน้าตื่นเต้นรออยู่ครู่หนึ่งเห็นไปหลิงเพียงมองเขี้ยวกระดูกไม่ได้มีท่าทีอย่างไรต่อเขาจึงเกาศีรษะทำให้หิมะบนเส้นผมร่วงลงเล็กน้อย ไปหลิงมองซูหมิงแวบหนึ่งเห็นท่าทางทึ่มๆของเขาแล้วก็อดส่งเสียงหัวเราะน่ารักมิได้ ในตาฉายแววเจ้าเล่ห์ทว่ากลับทำให้รู้สึกอบอุ่น เอออะแฮม เจ้าลืมอะไรหรือเปล่า ซูหมิงโดนไปหลิงหัวเราะใส่ ก็หน้าแดงเหมือนกัน อะไร ไปหลิงยังคงหัวเราะ รอยยิ้มงดงามมาก เมื่อมีเกล็ดหิมะช่วยขับให้เด่น ท่ามกลางลมหนาว ทำให้ยากจะลืมเลือน ซูหมิงใบหน้าแดงยิ่งกว่าเดิม ทว่าไม่นานก็กัดฟัน มองไปหลิง พลางสูดลมหายใจเข้าลึก กล่าวอย่างจริงจังว่า ไปหลิง ข้าเป็นคนช่วยชีวิตเจ้า ข้า ข้ารู้แล้ว เจ้าเป็นคนช่วยชีวิตข้า ว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับที่ข้าลืม ไปหลิงกระพริบตา เกี่ยวแน่นอน เอ่อ ไม่พูดดีกว่า หืม ตุ้มหูกระดูกเจ้างดงามมาก ถอดมาให้ข้าดูหน่อย ซูหมิงกวาดตามอง กล่าวขึ้นทันที ไปหลิงหัวเราะหนักขึ้น ก่อนใช้มือลูบตุ้มหูกระดูกสีขาวสะอาด ใต้หูซ้ายอย่างเจ้าเล่ห์ ตามนิสัย พลางมองซูหมิง สิ่งนี้ท่านแม่เก็บไว้ให้ข้า ไม่ให้เจ้าหรอก ไปหลิงยิ้มน่ารัก เห็นซูหมิงเบิกตากว้าง ราวกับพยายามจะเข้ามาแย่ง นางก็รีบวิ่งหนีไปด้านหลังทันที เสียงหัวเราะสะท้อนไปไกล ท่ามกลางลมพายุหิมะ ไพเราะเหมือนกระดิ่งเงิน แม้ว่านางจะกล่าวเช่นนั้น ทว่าเขี้ยวกระดูกของซูหมิงยังคงอยู่ในมือของนางตลอดเวลา ราวกับมันเป็นสมบัติล้ำค่า ซูหมิงถลึงตามอง เหมือนไม่ยินยอม รีบตามไปทันที ทั้งสองคนหัวเราะกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางค่ำคืนหิมะ ไปหลิงยังคงไม่ให้ตุ้มหูกระดูกกับเขา ทว่าความอ่อนโยนในแววตาของนาง ซูหมิงกลับทึมทื่อ สัมผัสได้เพียงเล็กน้อย ซูหมิง สิบปีหลังจากนี้ พวกเราจะเป็นอย่างไร จะยังมีความสุขแบบนี้หรือไม่ ไปหลิงนั่งหอบอยู่บนพื้น มองหิมะบนท้องฟ้า ขนาดกล่าวขึ้นเบาๆ ซูหมิงใช้สองมือประสานท้ายทอย แล้วเอนกายนอนข้างไปหลิง พื้นหิมะนุ่มยิ่งนัก เขามองหิมะบนท้องฟ้าเช่นเดียวกัน พลางฟังไปหลิง ยังโกรธอยู่อีกหรือ ไปหลิงหันกลับไปมอง ดวงตางามเป็นประกายวูบวาบ อมยิ้มมองซูหมิง อย่าโกรธเลยนะ ข้าไม่ได้โกรธ ซูหมิงทำเสียงหึทว่ายังคงมองไปหลิงตลอดเวลา ใบหน้าเผยรอยยิ้ม สิบปีหลังจากนี้ พวกเราจะต้องมีความสุขเช่นนี้อย่างแน่นอน อีกทั้งตอนนั้นขั้นพลังของข้าจะต้องสูงมากแน่ แววตาซูหมิงแฝงไว้ด้วยการเฝ้ารอคอย เมื่อวานท่านปู่คุยกับข้าว่า จากนี้ไปข้าจะอยู่ในเผ่าล่องลม เป็นเหมือนกับเหยียนหวัง ได้เจ้าหมานเผ่าล่องลมช่วยบ่มเพาะ บางทีสิบปีหลังจากนี้ข้าอาจเฉียดใกล้ขั้นชำระล้างก็ได้ ซูหมิงส่งเสียงหัวเราะ ได้ยินดังนั้น ในตาไปหลิงฉายแววเฝ้ารอเช่นเดียวกัน บนใบหน้ามีรอยยิ้มแห่งความสุข สนทนากับซูหมิงไม่รู้จบสิ้น ท่ามกลางค่ำคืนหิมะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอ จนกระทั่งอีกสักพักจะเข้าสู่เช้าวันใหม่ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมีวันเลิกลา ไปหลิงต้องรีบกลับเรือนพักของนาง ทั้งสองจึงกลับไปยังนอกเมืองหินโคลน ให้ข้าส่งเจ้ากลับเรือนพักเถอะ ซูหมิงย่อตัวลง แสดงเจตนาให้ไปหลิงขึ้นมา ไปหลิงยิ้มอย่างมีความสุข ก่อนพาดตัวไปบนหลังของซูหมิงอย่างว่าง่าย สัมผัสได้ว่าเขากำลังหัวใจเต้นแรง ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้ใบหน้าของนางดูเขินอายตลอดเวลา เจ้าทึ่ม ไปหลิงกล่าวขึ้นเบาๆขณะอยู่บนหลังของซูหมิงที่กำลังพุ่งทะยานแผ่วเบา ซูหมิงห่อเหยียดตลอดทาง แบกไปหลิงกระโดดข้ามกำแพงเมือง ตรงจุดห่างไกลผู้คน เมื่อเข้ามาในเมืองหินโคลนแล้ว ใบหน้าของเขากลายเป็นโม่ซู ชะงักฝีเท้าอยู่นอกเรือนเผ่ามังกรทมิฬ ก่อนไปหลิงจะลงจากหลังของเขาอย่างไม่เต็มใจนัก นางมองซูหมิง มองชายหนุ่มตรงหน้า แม้ภายนอกจะดูแปลกตา ทว่าดวงตาทั้งสองข้าง นางไม่มีวันลืมไปชั่วนิรันดร์ ซูหมิงก็มองนางเช่นเดียวกัน ทั้งสองสบตากันบนถนนท่ามกลางหิมะ เอาล่ะ ไม่ต้องโกรธแล้ว ไปเหลียงจัดเครื่องแต่งกายให้ซูหมิง เหมือนตอนจากกันครั้งก่อน ปัดหิมะด้านบนให้เล็กน้อย ใบหน้าเผยรอยยิ้มอ่อนหวาน ตุ้มหูกระดูกเจ้าสวยมากจริงๆ ซูหมิงหัวเราะแห่ๆ เห็นท่าทางของซูหมิง ไปหลิงจึงส่งเสียงหัวเราะอีกครั้ง พลางมองเขาอย่างลึกล้ำ ความเขินอายบนใบหน้างามชัดเจนขึ้น ก้มหน้าลงเล็กน้อย ซูหมิง เจ็ดวันหลังจากนี้ สำหรับข้าแล้วมันเป็นวันที่สำคัญที่สุด ทุกปีในวันนั้นจะเป็นวันที่ข้าอยู่กับท่านยาย ปีนี้ข้าหวังจะอยู่กับเจ้าได้หรือไม่ ไปหลิงคล้ายเรียกความกล้า น้ำเสียงแผ่วเบายิ่งนักทว่าซูหมิงกลับได้ยินมันอย่างชัดเจน ในตาของเขาฉายแววยินดี มองไปหลิงและพยักหน้าหนักแน่น นี่เป็นคำสัญญานะ ไปหลิงยิ้มอย่างโคยเขิน มองตาซูหมิง อืม เป็นสัญญา เจ็ดวันหลังจากนี้ ไม่ว่าข้าจะอยู่ไหน ไม่ว่าข้าจะทำอะไร ข้าจะไปหาเจ้าอย่างแน่นอน ซูหมิงกล่าวอย่างจริงจัง หิมะยังคงโปรยปราย ราวกับประจักษ์พยานของคนทั้งสอง สัญญาของพวกเขาไม่ทราบว่าจะเป็นสิ่งงดงาม หรือว่าจะเป็นเสียงถอนหายใจ อืม ในวันนั้นข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ชนเผ่า ตุ้มหูนี้ข้าจะให้เจ้าเมื่อถึงตอนนั้น ไปเหลียงลูบตุ้มหูกระดูก กล่าวเสียงเบา แม้แต่ใบหูยังแดงเลือก ข้าต้องไปแน่นอน ซูหมิงยิ้มอย่างมีความสุข สุขมากจริงๆ ไปเหลียงกัดริมฝีปาก ความเขินอายบนใบหน้านางยังไม่เลือนหาย นางหมุนตัวก่อนเดินเข้าไปในเรือนพัก ช่วงที่เปิดประตูใหญ่และเดินเข้าไป นางหันกลับมามองซูหมิงแวบหนึ่ง แล้วหายลับเข้าไปในเรือน ซูหมิงยังคงยืนอยู่ที่เดิม หัวใจอัดแน่นไปด้วยความสุข อีกทั้งยังเฝ้ารอสัญญาในอีกเจ็ดวันหลังนี้ อีกทั้งยังเฝ้ารอสัญญาในอีกเจ็ดวันให้หลังนี้ เจ็ดวัน ซูหมิงยิ้มเบิกบาน ก่อนหมุนตัววิ่งทะยานกลับไปยังเรือนพักของตน หิมะโปรยปรายจากบนท้องฟ้า ประหนึ่งทราบถึงความยินดีของซูหมิง มันคอยติดตามข้างกายเขา หมุนวนไปรอบๆ ถูกลมพัดขึ้นมาประสานเข้ากับผืนฟ้าดิน ซูหมิงห่อเหยียดด้วยความเร็ว ความปิติในใจกลายเป็นความอบอุ่น ปกคลุมทั่วตัว ทำให้เขาลืมความทุกข์ใจ ลืมความกลัดกลุ้ม ไม่นานเขาก็กลับมาถึงเรือนพักเผ่าเขาทมิฬ ช่วงที่กลับมาถึง ซูหมิงคืนร่างดังเดิม มองเรือนพักเผ่าเขาทมิฬ ท่ามกลางหิมะที่อยู่ไม่ไกลนัก สูดลมหายใจเข้าลึก เดินไปทีละก้าวด้วยหัวใจเป็นสุข ภายในเรือนเงียบสงบ แม้จะเป็นคืนเดือนมิด ทว่าหิมะบนท้องฟ้ากลับสะท้อนแสงเงินให้ความสว่าง ประตูใหญ่เผ่าเขาทมิฬปิดสนิท คลับคล้ายอบอวลไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เมื่อซูหมิงเข้าใกล้ ราวกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเมื่อผลักประตูเข้าไป หลังจากกวาดสายตามองไปในลานบ้านแล้ว ซูหมิงพลันแข็งค้างไปทั่วตัว ความสุขในใจก่อนหน้านี้หายไปในชั่วพริบตา แล้วแทนที่ด้วยความตื่นตระหนก สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ในลานบ้านมีผู้นำกองรักษาการซานเหิน เป่ยหลิง เหลยเฉิน และอู่ลาอยู่กันครบ สีหน้าพวกเขาส่วนใหญ่ดูสับสน แฝงไว้ด้วยความหวาดกลัวและร้อนใจ ตรงหน้าพวกเขา ท่านปู่มีใบหน้าขาวซีด กำลังนั่งขัดสมาธิ หอบหายใจแรง เกล็ดหิมะสีขาวบนใบหน้า ยังมีโลหิตดำน่าสะพรึง ในช่วงที่ซูหมิงเปิดประตูเข้ามา ทุกสายตาพลันจับจ้องมาที่ตัวเขา ท่านปู่ มีเสียงโครมครางดังขึ้นในสมองของซูหมิง ความคิดขาวโพลนวิ่งไปหาท่านปู่เหมือนคลุ้มคลั่ง เห็นใบหน้าชราของท่านปู่เผยความอ่อนแรงไปครั้งแรก โดยเฉพาะโลหิตดำบนเกล็ดหิมะ กระทั่งยังมีเปื้อนอยู่บนผ้าเนื้อหยาบด้วยเล็กน้อย ซูหมิงตัวสั่น